เล่นด้วยไม่ได้ว่ะ ทำไงดีวะ
พี่เบนแม่งไล่ฆ่าผม แม่งใส่ชุดดอกไม้ด้วยแม่งโคตรตุ๊ดอ่ะแม่งชื่ออะไรวะ
โอ้ให้กำลังใจนะ
แล้วก็นะตะกี้ผมเห็นแวบๆชื่อมิกกี้อะไรสักอย่างเนี่ยมิกกี้มิกกี้
มิกกี้พิมพ์
มิกกี้นายจะฆ่าเราทำไม
ว่าไง
นายบ้าเหรอ อยู่ๆจะมาจับกันทำไมเนี่ย นายยังสติดีอยู่หรือเปล่าเนี่ย คือผมมีเวลาทั้งวันนะจะวิ่งไล่อย่างนี้ก็ได้ผมไม่ว่า อ้าวถอดใจแล้วเหรอตุ๊ดว่ะ ถอดใจแล้วเหรอทำไมอ่ะถอดใจทำไมอ่ะ
ช่วยเจ้าไม่ได้แล้วแหละ
ผมวิ่งไปที่เดิมจะโดนไอ้บ้านนั้นไล่ฆ่าอีกไหมเนี่ย
ซ้ายมือเป็นทะเลตอนนี้
เจอบ้านคนยัง
ว้าว ว้าว อ้าวเวลาฟาดนี่มี energy ด้วยเหรอ
มีเวลาโจมตีกับเวลากระโดดจะมี energy มี
อ
stamina เหมือน ARK อะแต่ตอนวิ่งไม่มีพี่เบนซ์ไม่ต้องกด
ืม นี่ใครวะขาว
shift ก็ได้นะกด caps lock อะมันจะวิ่งยาวเลย
ๆใครวะขาวๆอะ เจอคน
ไอ้เนี่ยผมหรือเปล่าพี่เบนซ์
ไฟ
ไหนไหนไหน
เหมือนเจอไฟเหมือนสองคนถือไฟถือโคมไฟ
สวัสดีครับไวรัสสวัสดีครับผมไม่ได้ยินเสียงคุณเลย
กดยังไงกดตัวบีเหรอคุยอะ
กดตัว V ครับกดตัว V โอ้ดูพี่เบนซ์แต่งตัวโคตรจะดำ
เออตัวอะไรอะ
เดี๋ยวผมเอาเข้ากิวเดี๋ยวผมเอาเข้ากิวแป๊บหนึ่ง
เล่นไงเนี่ย
อย่าเนียนครับไวรัสผมเคยมาเล่นแล้วผมเคยไปบ้านคุณด้วย
กดอะไรกดคำว่ากิวเหรอ จุดไฟยังไงน่ะ
เอามันจะมีคบเพลิงอยู่ในตัว
เฮ้ยเฮ้ยมันตีเว้ยมันตี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ เอาบล่ะฟาดเลยพี่เบนซ์ฆ่าแม่ง
อุ้ย ไอ้เหี้ยมาถึงก็ฆ่าคนเลยวะ กลัวตัวกันเองที่เป่งว่ะ
ฆ่าแม่ง
เฮ้ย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 
ตีขาพี่เบนซ์ตีต่ำๆตีขามัน
มันตียากว่ะกลัวโดนมันเองว่ะ
ตีเลยไม่ตายง่ายๆหรอก
อ๋อมันตีกูแล้วว่ะ เอา
ตาย
เอา
สู้มันสู้มันเดี๋ยวผมวิ่งมาหาไปละไปละอย่าเพิ่งตายนะอย่าเพิ่งตายนะ
โดนมันตีอยู่เลยเนี่ยตีจังวะ
ทำไมมันตีแม่นวะผมก็ตีโดนมันตั้งหลายทีทำไมมันไม่ตายวะ
<laughs> เรียกกันเนี่ย ต้องปรับภาพไว้เลยแม่ง
เล่นกายกรรม <laughs> กายกรรมกวางเจา
ไม่จำเลย
ผมว่ามันตายเพราะตีโดนกันเองหรือเปล่าวะ
กูมันตีตาย
เรียบร้อย
ตายแล้วเว้ย ไงขโมยของได้ไหมเนี่ย
เนี่ยมันจะมีถุงตกอ่ะ กดตัว E อ่ะพี่เบ้นซ์มันจะขึ้น มาไหม
ของเรา investor เนี่ย
ของมันอยู่ข้างล่างของเราอยู่ข้างบน กด Caps Lock เลยให้มันวิ่งเลย ถ้ากด C ค้างมันจะเป็นการหมุนกล้องแบบ360องศา
อืม เดี๋ยวต้องถึงบ้านก่อนเดี๋ยวจะปรับผ้าใหม่ก่อน
ปรับเลยก็ได้นะพี่เบ้นซ์เดี๋ยวผมเฝ้าให้ปรับเลยบอ
เดี๋ยวไปก่อนก็ได้มันยังเล่นได้
โอเคเดี๋ยวไปเป็นคิงดีกว่าให้พี่เบ้นซ์ไปนั่งบัลลังก์เป็นคิงดีกว่าเนาะ
มันแค่ไม่ smooth เฉย
เร็วแล
ๆวิ่งอยู่
เข้าใจโวยโวยแล
<laughs> เมื่อกี้ที่ถ่ายอยู่เนี่ย
ถ่ายหมดอะพี่เบ้นซ์ถ้าเจอพุ่มแบบนี้แวะเก็บด้วยนะ เวลาเก็บของคือกดตัว
<laughs> ยังไง
E ค้างเอาหน้าไปจ้องมันแล้วก็กดตัว E ค้างมันจะเก็บของได้
พุ่มไหน
เนี่ยพุ่มขาวๆอ่ะเดี๋ยวหาให้ใหม่ นี่เนี่ยพุ่มแบบเนี้ยพี่เบ้นซ์มันเอาไว้คราฟชุด
อ๋อ
มันเอาไว้คราฟเสื้อผ้าได้ไอแฟกเนี่ย จะได้คราฟชุดเท่ๆใส่กัน
อะไรอะตัวอะไร
กระต่ายพี่เบ้นซ์ฆ่าไหม
ทำไงมันเลย
ฆ่า เอาเนื้อ เดี๋ยวโดนกันเองเดี๋ยวโดนกันเองตีคนเดียวพอมั้ง
ตียังไงวะให้มันโดนเป้าก็ไม่มี
กะเอาอะโอ้แม่งลงหน้าผาปล่อยมันเตอะ
เดี๋ยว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  ไอ้สัตว์
<laughs>
กระต่ายลอยฟ้า
ไป ข้ามฟากกัน
น้ำจะหมดแล้วอะน้ำมันกินยังไงเนี่ย
น้ำต้องไปเก็บในแม่น้ำพี่เบ้นน้ำแถวนี้เก็บไม่ได้เดี๋ยวเราพาไป เห็นด้านซ้ายมือเราไหมอันนี้คือจุดที่คิงจะมาเอาของ เวลาเก็บภาษีมาภาษีมันจะมาอยู่ในหีบตรงเนี้ย
อืม อ๋อ เอาได้เฉพาะคีงคนเดียว
ใช่เพราะงั้นเราก็ต้องไปเป็นคิง เพี้ยนมายืนตรงขอบนี้มายืนตรงขอบนี้
กินไง
ตรงริมน้ำอ่ะ
โอ้โอ้โอ้ เออ
ยืนไกลๆผมหน่อย เนี่ยแล้วมัน
อ๋อนี่ไง
get water กดครั้งเดียวนั่นแหละ เก็บน้ำไว้กิน
มันเก็บไว้ในไหนเนี่ย
มันจะเป็นหยดน้ำขึ้น
อ๋อมันเก็บของมันเอง
หยดน้ำขึ้นเป็น hotkey เห็นบ่
อืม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 เห็นเห็น <laughs> เหมือนเจียวเลย
มันเหมือนทำอะไรอยู่ก็ไม่รู้อะ เอาสัก20-30 อันก็พอละ เนี่ยแน่
อ๋อต้องว่ายเองใช่ไหมเนี่ย
ว่ายเองในโคนต้นไม้มันจะมีหีบอยู่แต่ไม่ต้องไปดูหรอกดูก็เปิดไม่ได้ เตรียมอาวุธให้พร้อมอาจจะเจอคน
แล้วข้างล่างคืออะไรของกินปะ แถบข้างล่าง
นะมีแถบข้างล่างด้วยเหรอ อ๋อใช่ข้างล่างของกินตรงกลางน้ำ
แถบสีเหลือง กินอะไรได้บ้างกินผักกินอะไรเงี้ยกินอะไรได้บ้าง
กินฆ่าสัตว์ก็เอาเนื้อไปย่างก็กินเนื้อไม่ก็เก็บเบอร์รี่
เบอร์รี่อ่ะ
นี่มาดูป้ายเขตปกครองพิเศษ
โอเค เขียนภาษาไทยเหรอ
ทำโคตรยากเลยเนี่ยใครทำก็ไม่รู้
ไงวะ เขียนเอากับมือ
ไม่รู้อ่ะ ใช่ใช้มือวาดเอาอ่ะโคตรยากอ่ะ
<laughs> แถวนี้มีอะไรเก็บได้บ้าง
เอ้ยนี่มันของเผ่าดากอนนี่หว่าไม่ใช่เผ่าเรานี่หว่า
อ้าว สรุปมาผิดบ้าน
เอาไม่ใช่บ้านเราแตกแล้วเหรอไปพี่เบ้นไปยึดคิงกันพี่เบ้น
อ๋อนี่คือแท่นคิง
ใช่พี่เบ้นต้องเป็นคิงเว้ยแล้วก็ปรับภาษี ฮาๆหน่อยเขาจะได้ฟาร์มของกันไม่ได้ มาขึ้นมานั่งขึ้นมานั่ง
<laughs> แล้วเราก็วิ่งหนี
เออ แล้วก็รอมันเต็มรอมันเต็ม
กดตัวอะไรกดตัว C ใช่ไหม ปรับมุมมอง
กด C ค้างแล้วก็ดูรอบๆว่ามีใครมาตุ๋ยเราหรือเปล่า เนี่ยเว
<laughs> เข้ามาเลยครับ
ลาพี่เบ้นขึ้นไปนั่งอ่ะมันจะขึ้นชื่อเว้ย ขึ้นชื่อว่าแบบ
ว่ามีคนนั่ง
ลุงเบ้น capture อะไรสักอย่างนี่แหละมาแล้วพี่เบ้นพี่เบ้นลงพี่เบ้นกด E ลง หนีหนีหนีมันจะมาฆ่าเรา
คุณไป
หนีก่อนหนีก่อนหนีก่อนสู้ไม่ได้สู้ไม่ได้
ถือมา <laughs> มันวิ่งมาอย่างเร็วเลย
บวกไหมล่ะพี่เบ้นลองบวกไหม
กี่คนอ่ะ
คนเดียวเฮ้ย
มันเป็นอาวุธเลยนะ
เฮ้ยแม่งเอาอ่ะแม่งเอาอ่ะ
มันเป็นอาวุธนะอย่าเลยเราไม่มีอะไรเลยอะ
ไปไหนดีไปไหนดี
<laughs>
โหแม่งไล่ยันบ้านน่ะเชื่อไหม
ไอ้ผีเหี้ย เรื่องของมันงั้นน่ะ เรา
นี่พี่เบ้นตามผมมาตามผมมา
ถือว่าได้ ไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเอามีธนูอ่ะ
เดี๋ยวผมตีหลังมันให้
ตีไงก็ตีตีมันดีกว่า ธนูอ่ะ เอ้ย เอาของดิเอาของดิ
เอาดิเอาดิ
เอาของดิอย่างเงี้ย เอาของดิ เอาไอ้เชียตีกันเอง
โอ้ยโอ้โหเลือด
อุ้ย
ไอ้ชี้แม่งใช้ค้อนแม่งใช้ค้อนพี่เบ้น
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไรลุมมันลุมมัน
ลุมลุมลุม
มุกยังไงมันก็หนีมันสู้ ไม่ไหว
เอ้
เข้าดิเข้าดิเฮ้ยเราต้องพอมันหันมาอ้อมๆเว้ย
ย
แล้วก็ฟาด <laughs> ต้องมีกลยุทธ์เนี่ยมัน <laughs> วิ่งหนี เฮ้ยเฮ้ยเราเอาของว่ะ เราต้องเอาเลยว่าจะเอาอะไรเอาธนูเอาค้อน
ได้ทั้งตัวตกหมดทุกชิ้น
หนี หนี โอ้ย มันตายยากจังวะไอ้สัส โอ้ย
เอ้ยพี่เบ้นตายเหรอ
เออแม่งอย่างแรงอ่ะ
จำทางได้ไหม
เฮ้ยใครมาอ๋อมีคนมามีคนมาข้างหลัง
เฮ้ยผมฆ่าได้ว่ะเฮ้ยแม่งมีพวกแม่งมีพวกเชี่ย
ใช่มันมีข้างหลังอีก กลับไปเกิด ไอ้นี่นี่หว่า ไหนๆก็ฆ่าได้แล้วอีกตัวหนึ่งโหยากว่ะ
พี่เบ้นจำทางได้ไหมวิ่งมาเก็บของหน่อยพี่เบ้นจำทางได้ไหม
กลับไม่ได้ลองเดินมาก่อน
โอ้โดนฟันโดนฟันเชี่ย
พยายามพยายามไอ้นี่ถ่วงเวลาไว้เดี๋ยวขอมั่วๆไปก่อน
เดี๋ยวผมจะพยายามวิ่งไปที่หาดแล้วกันเผื่อเจอพี่เบ้นจะได้ช่วยกันเนาะ
เจอแบบ ไม่ได้อยู่ใกล้ๆนะก็เห็น
แม่ งถือเชือกพี่เบ้นแม่งจะจับผมว่ะ
โอ้ยพยายามหนีให้ได้ เราต้องคราฟอาวุธ สักอันน่ะเอาให้มันดีกว่าอยู่อะ
หาหินหาอะไรครับได้พี่เบ้น
มันจะได้ตายเร็วๆหน่อย
ครับครับนั่นแหละที่กดแท็บนั่นแหละ
เออ เดี๋ยวขอไปหาโน้ตก่อนแล้วกัน แต่อาวุธอยู่เออ
ตอนนี้ผมโดนแม่ง4x100แล้วแม่งถือแส้ด้วยอ่ะถือเชือกด้วยอ่ะ
มันก็ยังตามอยู่ใช่ไหมเนี่ย
มันตามเนี่ยตอนกำลังพูดอยู่แม่งก็วิ่งตามอยู่เนี่ย
โอ้ ไอเชี่ยนั่นคงเซ็งอะตายอะ
เออแล้วมันยังไม่มาเก็บของเนี่ยนะเมื่อกี้ถุงมันยังวางอยู่เลย
หยุดนะครับหยุดไม่หยุดผมฆ่านะ
ผมยอมตายดีกว่าโดนจับ อยากฆ่าก็ฆ่าโว้ยไม่ยอมโดนจับหรอก
เออ อยู่ที่สูงกว่าดิมองไม่เห็นว่ะ
อยากฆ่าก็ฆ่าเลยไม่ยอมให้จับโว้ย
อ๋อเห็นแล้ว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 
เห็นผมแล้วเหรอ
เหมือนเห็นที่วิ่งมา
ผมมีเวลาทั้งวันน่ะเอาดิ
ที่มันจะเป็น สะพานหินอยู่ในกลางน้ำใช่ไหม
ผมไม่รู้พี่เบ้นตอนนี้ผมวิ่งชิบหายอยู่นึกว่าพี่เบ้นอยู่แถวนี้ปรากฏไม่ใช่
อ๋อ อ๋ออ๋อแล้วทางขึ้นไปมันก็จะเป็นบัลลังก์ โอเค
เออเจอแล้วเหรอเจอแล้วเหรอ
เออกำลังไปกำลังไปกำลังเดินไปอยู่
เออพี่เบ้นไปแถวไอ้ตรงที่เราตายเมื่อกี้ที่พี่เบ้นตายเมื่อกี้เนี่ยมันนอนตายอยู่
เนี่ยที่เราข้ามสะพาน ก็ต้องผ่านน้ำถูกต้องใช่ไหม
ใช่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 
ว่ายน้ำว่ายน้ำแล้วก็ขึ้นไป
ใช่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 
มาแล้วเว้ย
นั่นแหละไปเก็บของแล้วใส่ชุดให้ครบผมกำลังวนกลับไป
เฮ้ยเหมือนมีเหมือนมี เหมือนเก็บว่ะ ไอตัวเดิมแน่เลย
อ๋อแต่ทิ้งไว้นานของมันก็จะหายนะ
คนมีคนมาเก็บอยู่ว่ะ ตัวขาวๆไปแล้วสงสัยมันเก็บแล้วมั้ง
โอเคไม่เป็นไรพี่เบนซ์จ้องมันไว้จ้องมันไว้แม่งต้องกำลังมาช่วยเพื่อนแม่งแน่เลย
เออ มันกำลังทำอะไรอยู่ไม่รู้
หวดดิพี่เบนซ์หวดจากข้างหลังตีหัวง่ายสุด
เดี๋ยวดิ เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิเดี๋ยวดิ เดี๋ยวดิกำลังไปกำลังไป
เนี่ยอาวุธกากาของเราก็ฆ่าคนใส่ชุดเกราะได้เห็นเปล่า
มันยังไม่ใส่อะไรเลยเว้ยเหมือนมัน ก้มๆเงยๆอยู่ ทำอะไรตีเลยใช่ไหมตีตีตี
ตีตีหวดมันผมกำลังไปหวดมัน
ตี ตี เร็ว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 มันวิ่งหนีแล้ว
หวดมันผมถึงแล้วผมถึงแล้วเนี่ยถึงสะพานแล้ว
มันลงน้ำไปแล้วมันลงน้ำไปแล้วมันลงน้ำแล้ว
หวดมันหวดมัน
มันลง
หวดเรื่อยๆ
ไป ไปเอาของเลยไปเอาของเลยงั้นน่ะ
เอาไม่ได้เพื่อน
แล้วมันตีกันในน้ำเลยไหม
เพื่อนแม่งวิ่งตามตูดอยู่เอาไม่ได้
มันว่ายน้ำหนีว่ะ งั้นเป็นลุมเพื่อนมันก่อน
เออมาลุมเพื่อนมาเนี่ยผมถึงสะพานแล้วเนี่ย
เพราะอีกคนหนึ่งมันยังไม่ใส่อะไรเว้ย
ปล่อยผมไปเถอะ ผู้เล่นใหม่ก็มาฆ่ากันเนาะปล่อยกันไปเถอะ
ไหนที่มีอะไรให้ ขออาวุธสักชิ้นก่อน
พี่เบ้นผมมาสะพานแล้วพี่เบ้น
โอ้ไม่เหลืออะไรแล้วว่ะไม่เหลืออะไรแล้วว่ะ
ผมมาสะพานแล้วพี่เบ้นตัวขาวๆกำลังไปหาพี่เบ้นหรือเปล่าวะ
เออเออเออ ใช่ไม่เหลืออะไรในถุงแล้วว่ะโน้ต
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เหลือแต่ไม้กับพวกไฟโง่
ผมกำลังลากเพื่อนมันไปหาละ
ๆไหนเนี่ยใครมาเนี่ยขาวๆเนี่ยใครเนี่ย
นั่นแหละมันฆ่าแม่งเลย
เออ
เฮ้ยแม่งหลายคนพี่เบ้นข้างหลังข้างหลังหันหลังมาหันหลังมาหันหลังมา
ใครมันถือค้อนมาเนี่ย
ช่วยผมหน่อย หันหลังมาช่วยผมหน่อย
ไหนไหน
ลงน้ำมาลงน้ำมาหันหลัง
โน้ตตัวขาวเหรอ มันมีหลายคนยังวะเนี่ยมันใส่ค้อนหรือเปล่าไอตัวนั้นน่ะ
หนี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  หันหลังข้ามน้ำมาจะเจอผม
เออเห็นใครไม่รู้วิ่งอยู่
เออแม่งวิ่งไล่ผมเป็นแบบเกมมาริโอเลยเนี่ย
<laughs> เราไม่มีอะไรจะเสียอยู่แล้วเว้ยไม่มีของเว้ย
เอ้ยถ้ามันจับเราไปขังได้นี่ยิ่งกว่าตายอีกนะพี่เบ้น
ทำไมอ่ะมันก็จะ ขังอยู่อย่างนั้นน่ะนะ
เออมันจะไม่ตายไงประเด็นคือมันจะไม่ตายไง
ถ้ามันไม่ฆ่าเราอ่ะ
เออถ้ามันไม่ฆ่าเราเราจะต้องเปิดเกมทิ้งไว้อย่างนั้นน่ะ หนีพี่เบ้นหนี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 
แล้วออกเกมก็ไม่ได้ แล้วก็ออกเกมไม่ได้เงี้ยเหรอ
ใช่
disconnect ก็ไม่ได้
disconnect ได้แต่ศพเราก็จะนอนอยู่อย่างนั้นน่ะ
ทำไง เฮ้ยสองคนเลยว่ะโน้ตทำไงอะ
ไหนไหนสองคนไหนมีเอ้ยเอ้ยใช่ใช่เฮ้ยมันถือเชือกอย่าให้คนถือเชือกเข้าใกล้ได้นะพี่เบ้น ให้วิ่งซิกแซกซิกแซกไปเรื่อยๆหนีดีกว่าว่ะ
มันจับกี่นาที มันจับกี่วิมันจับกี่วิ
ลงน้ำข้างหน้าหนีเลยน่าจะสัก15 วิอ่ะ
อ๋อแล้วเราจะรู้ตัวไหมว่า
นานนานอยู่เหมือนกัน หรือจะหวดมันไปเรื่อยๆดีเอาไงดี
หวดหวดไอ้คน ถืออะไรดีอ่ะ
ถือค้อนถือค้อน
เอออยู่ไหนวะ
เอานะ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 
แม่งมันตัด แล้วแล้วแล้ว แม่งมืดแล้วว่ะโอ้โหมันฟาด เอออย่าชนกัน เฮ้ยเสียงอะไรวะ
แม่งตีสวนว่ะ
มันไม่ถือแล้ว มันไม่ถือแล้วมันไม่ถือแล้ว
เฮ้ยตายหนึ่งหรือเปล่าเนี่ย เอาไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่รู้ยังไม่ตายไม่ตาย
แม่งยิงธนูแม่งยิงธนูแม่งยิงธนู
อุ้ยอุ้ยมันตีว่ะ เสียงแม่งเหมือนผีสัตว์
จะรอดไหมวะพี่เบ้น
แต่พี่ตัวมันนะตีมันรัวๆอยู่นะ มันคงไม่จับแล้วแหละอย่างนี้ ถ้ามันจับมันก็โดนเราตีอุ้ยตายแล้วว่ะ
เฮ้ยตายว่ะตายหนึ่งตายหนึ่งพี่เบ้นเดี๋ยวหาจังหวะเก็บของนะ
ตีนี่ต่อตีนี่ต่อ
อุ้ยแม่งเลือดเหลือติดเดียวอ่ะ
ตีนี่ต่อ ตีนี่ต่อตีนี่ก็ไอ้นี่ก็น่าจะตายแล้วแหละเพราะพี่ตีตอนมันยังไม่ใส่เสื้อ หรือเรื่องมันเพิ่มเอง ตายแล้วว่ะเหลืองแล้วว่ะ พี่เหลืองแล้วว่ะ
เดี๋ยวผมขาหักแป๊บนึงแป๊บนึงผมขาหักสู้ไปสู้ไปพี่เบ้นสู้ไป
ยัง ไอ้เหี้ยคงเซ็งโดนไม้ตะพดตีตาย
เออโดนไม้ตะโพดโคตรกากอ่ะ
อุ้ยไอ้สัตว์เอ้ย
โอ้ยตายกลับมาถูกไหมกลับมาถูกไหม
น่าจะถูกอยู่แหละ แม่งมืดไหวโอ้ย มัน
เดี๋ยว
เราไม่มีอะไรจะเสีย
เออเราไม่มีอะไรจะเสียฆ่าแม่งให้ได้
ถ้ามี อย่าเพิ่งตายนะ
ผมไม่ตายหรอกผมนี่แบบระดับสุดยอดคิงโนต
เออดีมากแม่งมืดจังวะทำไงดี
อู้ยเหลืองเหลือง
หนีก่อนพยายาม หมุนหมุนรอบตัวมันน่ะ
เราต้องไขเราต้องไข พี่เบนต้องรีบมาเว้ย
รู้แล้วรีบตีนแตกแล้วเนี่ย วิ่งเข้าตรงกลางไว้ก่อนเนี่ยเจอเลยเดี๋ยว
แม่งตะกี้แม่งยืนกด bandage ไว้แต่กดไม่ทัน
สับตีนแตกเนี่ย โอ้ยมันหน้าใกล้แล้วแหละเจอไม้ตะโพดตีเนี่ย โอ้เกมนี้ก็ไม่ยากนี่หว่าของก็
โอ้ตายว่ะ
มันคงไม่เท่าไหร่อ้าว รีบมาเลยงั้นน่ะ
โอ้ยโคตรมันน่ะ
ถ้ามีของซะหน่อยนะ มันรู้สึกขนาดมีของ
เฮ้ยผมว่าไอตัวนั้นพี่เบนซ์แน่เลยพี่เบนซ์กระโดดดิ กำลังขึ้นเนินไปใช่ไหมเมื่อกี้
อยู่ในป่า
เอาเหรองั้นผมเจอใครวะเนี่ย
เออ
ฆ่าแม่ง
แล้วตัวดำๆตัวดำๆจะเห็นเหรอ ดำแบบดำเลยอะ ขนาดมองตัวเองยังไม่เห็นเลยเนี่ย
<laughs> ผมเห็นคนวิ่งขึ้นเนินตะกี้เนี่ยหายไปละ
วิ่งมาได้สักพักแล้วนะรู้สึก
ไปได้ของไม่ได้ของไม่รู้อะไปป่วนแม่ง
เออมันคงแบบไอ้เชี่ยของร่วงแล้วไอ้สัตว์
เชี่ยรีบมาเก็บดิรีบมาเก็บดิเนี่ยเนาะ
เออเนี่ยแม่งตายยากชิบหายเลย
แม่งใส่ชุดเกราะเต็มเต็มสูบแม่งมาแพ้ไม้กระบองอะไรวะโคตรกาก
แอไม่เท่าไหร่เราไม่มีหาอะไรสักอย่าง
เออชุดกงชุดเกราะก็ไม่มีมันแพ้เราได้ไงวะ
ไม้ตะ โอ้เราถือว่าทำดีฮะ
ถือว่าเราเทพระดับหนึ่งเนาะ
โอ้แค่นี้สบายว่ะเกมแม่งกระป๋วยว่ะเฮ้ยเจอเหมือนเจอคนว่ะ
<laughs> เจอผมเปล่า
แต่มันก็ถือว่าโอเคนะถ้าสมมติตีพวกเดียวกันไม่ตายมันคงเก็บเราง่ายขึ้นอ่ะ
ใช่อันนี้มันจะตีโดนกันเองอะเนาะอาจจะมีโดนไปมั่งทีสองทีอะเมื่อกี้เนี่ย
เออ เพราะทำให้ของมันยิ่งดีมันก็ยิ่งระวังเว้ย ตีโดนกันเองก็ไม่น่ารอด
แม่งคงเก็บของไปหมดแล้วอะโอ้ย
โอ้เก็บแล้วไอ้ตัวที่รอดอ่ะเก็บหรือไม่ก็รอเพื่อนเฮ้ยมาแล้วอ่ะถึงแล้วเพื่อนสงสัยตัวที่ไปเอา
หวดเลยพี่เบ้นหวดเลย อย่าให้จังหวะมันได้จัดการของ
อุ้ยไกลอยู่ไกล รู้แล้วรู้แล้วแต่มันคงเฝ้าอยู่อะเฮ้ยมีคนฆ่ามันว่ะ เด
เอ้ย
วิลวินเนี่ย
ใครวะ
เดวิลวิง เก่งจริงอะไรเนี่ย
ไม่ได้อยู่ในกิลเราด้วยใครวะ
ใครวะ สามไงมีมือที่สามว่ะ
เอาดิมือที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้อ่ะเรามาตัวเปล่าอ่ะ
เฮ้ย ขอแค่ไม่โดนจับแค่นั้นใช่ไหม
<laughs> ใช่ขอแค่แบบถ้าสมมติมันทำท่าเหมือนจะคุยกับเราอย่าหยุดคุยหวดไปเลย
ถ้าโดนฆ่าก็โดนเอ้ยเขาโดนจับก็คือโดนจับนิรันดรเลยเหรอ
มันจะจับไปขังแล้วแบบมันถ้าเราจะรอดทางเดียวก็คือต้องอดตายอ่ะพี่เบ้น
แต่มันก็ป้อนอาหารเราเลย
ไม่ได้ไม่ได้ป้อนอาหารไม่ได้
อ๋อเราก็ต้องรอจนกว่าจะตาย
ไม่ ใช่ไม่เหมือนอาร์คป้อนไม่ได้
เออดีดีดีงั้นก็โดนจับก็ไม่เท่าไหร่หรอกก็รอตายเอา
แต่มันนานนะ ผมเคยโดนจับไป15 นาทีหลอดเลือดยังลดไม่ถึงครึ่งเลยอ่ะเออตีหัวตีหัวถ้าตีขามันจะเดินช้าลงแต่ตีหัวตายเร็วผมเห็นแล้วผมเห็นแล้วไอ้ขาวๆอ่ะเห็นแล้ว
นี่ไง ไอ้สัตว์เอ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหมันเก่งว่ะ
ถ้าได้จังหวะเอา bandage มาถือไว้นะพี่เบ้นเวลาขาหักก็แบบ ถ้ารักษาได้ก็รักษาเลย
มีเหรอไม่มี มีบันเดดเหรอดูตรงไหนอะ
มีไอ้ก้อนดำๆม้วนๆอ่ะ
ไหนอยู่ไหน โอ้โหโอ้โหไอ้เชี่ยโดนตี โอ้โหมันวิ่งเร็วจังวะ
โอ้ยทำไมมันเก่งวะ
เออมันถอดเสื้อผ้าแล้วว่ะ
เออมันขยับตัวเร็วขึ้นหรือเปล่า
อูตายแล้วว่ะแดงว่ะ โอ้
โอ้แม่งรูทของไปแล้วอ่ะพี่เบ้นตายแล้วเหรอ
ตาย รู้สึกมันเก่งขึ้นว่ะ
โอเคโอเคเดี๋ยวผมหนีก่อนแล้วกัน อยู่ตรงนี้มันไกลจุดเกิดเกินนะผมลากมันไปใกล้ๆจุดเกิดหน่อย
อืมเราจะได้แบบเน้นตายตีตายมาตี
เออตายมาตีอย่างเดียวแม่งถือดาบคิงอ่ะดาบคิงมันแรงอ่ะ
ขอ ขอแค่อาวุธแค่นั้นแหละอะไรก็ได้งงๆที่มันดีกว่าไม้ตะพดเนี่ย
แม่งมีคนหนึ่งยิงธนูคนหนึ่ง <laughs> ถือดาบคิงกับใส่มงกุฎไล่ฆ่าชีวิตแม่งลำบากว่ะไอ้แม่งมีคนถือเชือกด้วย เอ้ยแม่งมี3คนว่ะ เดี๋ยวผมจะกลับไปดูว่าไอ้คนที่3นั่นคือใคร
เพื่อนมันหรือเปล่า มันมีคนฆ่ากันนะไอ้ชื่ออะไรกิ่งกิ่งกับเดวิลวินเดวิลวิง
ทำไมไม่พาฉันมาดูช้าง
อย่ามึงหยุด ไม่หยุดกูจับได้มึงดิดไข่แตกแล้วเว้ย
ฉันเธอมอบแล้วว่าชอบเธอมั่ง อยู่ในปาร์ตี้ร้อนยางกับไฟเออร์เธอสวยเซ็กซี่ฮอตยางกับไฟเออร์เดี๋ยวก็เป็นผู้ชาย
อย่าไม่หยุด จับ
กลับมา
ชอบ
ได้
สะพาน
เล่นกับ
มึง
ที่เดิม
ไฟเออร์เข้าไปเข้าไปเข้าไปเล่นกับไฟเออร์
โดนหน้าแน่
<laughs> โอเคครับก็สนุกสนานกัน พอแค่นี้นะฮะเดี๋ยวไว้ดูต่อคราวหน้านะว่าผมจะรอดหรือเปล่าจากการไล่ล่าของไอ้บ้า3ตัวที่วิ่งไล่ตูดผมมาอยู่ตอนนี้นะฮะก็ มาเล่น Reign of King กับพี่เบนซ์นะฮะพาพี่เบนซ์มาเล่นเนาะก่อนหน้านี้ก็เป็นของทอมนะฮะตอนนี้ก็เป็นพี่เบนซ์แล้วนะครับเดี๋ยวมารอดูกันต่อ part หน้านะว่าผมจะรอดหรือเปล่านะครับ ก็บอกไว้เลยนะครับว่า part นี้ part หน้าแล้วก็ part ต่อไปเนี่ยเป็น part ที่ค่อนข้างที่จะมันนะครับคือผมมันไม่รู้ว่าคุณผู้ชมจะมันหรือเปล่าแต่ผมโคตรมันเลย <laughs> โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับอย่าลืมเล่นเกมให้สนุกมีความสุขอยู่กับเกมที่เราเล่นนะครับแล้วก็ถ้าเกิดเกมที่เราเล่นมันสนุกเนี่ยอย่าลืมไปชวนเพื่อนมาเล่นกับเราเยอะๆเขาจะได้มีความสุขเหมือนกับเราด้วยนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะไว้พบกันมาหน้าเกมหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับรักทุกคนนะจ๊ะจุ๊บๆ